เขียนกอสระอายนะ
ครับ
ตัวใหญ่ๆเนอะ
ครับ
แล้วจะคือขยับมือเนอะ เอ้าอ่าน อ่านนี่ เนี่ยยังได้ก็อ่านไม่ได้
นึกบ่ออก
มันอ่านถึงไม่ได้เห็นเพื่อเริ่มเห็นเพื่อเริ่มนะกอสระอายนะเห็นเพื่อเริ่ม
โอเคครับ เห็น
อ่ะแต่ถ้าได้ได้มือ อีบอกว่ากาอ่ะถ้าเขียนอีสมัยหน่อย
อ๋อ
อ่า เขียนอ่ะอ่า โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีจะมีงาน อ่า เรื่องในอะไรต่างๆวันที่เท่านั้นเท่านั้นนะ
ครับ
เขียนมาถึงนี่นะเราอ่านให้ฟังนะ
ครับ
เราเพื่อเขาอ่านนะ ใจเจ้ามืออีนะใจมือนะ
อ๋อ
ว่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีอีเนาะ
อ่า
จะมีงานอันนี้อันนี้นี่เนาะพอมาถึงเนี่ยนะ อันมันจะลบหายหมด
อ๋อ
อ่า
ก็ครับ
อืมมันจะมาจำได้อัน ตัวสุดท้าย
สุดท้ายธนบุรี
เอออันอันอย่างอื่นอ่ะอันที่อย่างอื่นนี่คือเพิ่นว่าคือคือว่าซ้ำนะว่าไปละ
อืม มันจะบะเซฟเลยนะมันจะบะนี่
อืมมัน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 หัวไปหมดอ่ะ
อืม
มันหัว
มั่วเนาะ
อืม
อ่า
คล้ายๆว่า อัน
อันนี้ก็ครับ
มัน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 
ที่เปิ้นว่าได้หน้าลืมหลังเหรอครับ
เออนะมันมันมันคล้ายๆเหมือนว่ามัน ถุงค้นหัวเนี่ยก็เอาเอาไอ้น้ำตาลใส่ลงมาก็หัวมันออกไปหมดอืม
อืม มาอยู่ในสมองอ่ะ
บ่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 อยู่อย่าง
อืม
ที่ที่เขายังจำได้ที่เอาอูมาได้เนี่ยมันยังเป็นอันโอ้ดีดีเหมือนกันนะเนาะ
ครับ
เอาเป็นกำเมืองนี่นะเออเออเอา
ครับ ที่มันยังฝังอยู่ในชิปอะในสมองเนาะ
เออ เออเออเออนี่นะ
ครับ
มันอัน มันคล้ายๆว่า ผสมสมเตือเนี่ยเนี่ยบอสเตือ เอ๊เพื่อนเขาคนนั้นนะ มันเป็นไผ่ฮะ นึกถึงเจ็ดอืม
ไม่ใช่แค่อายุเฮาบางทียังนึกบ่ออก
เนี่ยอัน ก็เดี๋ยวก่อนนะ เออ
นึกได้
เขามาหาอันอันอัน ตั้งใจว่าเริ่มมีทรัพย์เพิ่นมาหานี่ ก็จะถามหาอัน เพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้ไอ้มาไอ้มานำ
อ่า
เคยหันก็เคยเคยปากมันเป็นบรรตาบอด
มาเสิร์ฟมา
เออไอ้มาน่ะ
สมุนมากะ
ครับมาเสิร์ฟมา
อืมไอ้มาน่ะเพื่อนกันนักเรียนมเจ็ดมแปดที่โรงเรียน
เปิ้นอยู่ลำพูนนะ
มงฟอร์ดมาด้วยกันนะ
อ๋อก็ครับโอ้
อืมนั่นน่ะ
เปิ้นยังมีอยู่เนาะ
ก่อนก่อนนั้นน่ะก็
ครับ
อันบางก่อนบัดเดี๋ยวนี้ อันนี้นี่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเนาะ
มาเดียวนะครับเจ็ดสิบหก
ไอ้ไอ้มานี่จะสักเจ็ดสิบแปดเนี่ย เพราะไอ้มานี่จะต้องแก่กว่าเขาไปสองปีเพราะอย่างอ๋อ
อ่า
อืม
ไอ้มานี่เขียนมเจ็ดมแปดด้วยกันมันมาเขียนมเจ็ดมแปดด้วยกันมาก่อน
ครับ
อ่าตอนที่มันเขียนมเจ็ดก็หา ตอนที่มันมา สอบเข้ามเจ็ดโอ้ยมาตอนที่มันเขียนโรงเรียนมมเจ็ดโรงเรียนมงฟอร์ดด้วยกันนะ
ครับ
ครับ
มันอัน ไปเป็นทหารแล้วอ่ะไปคัดเลือกทหารติดทหาร
อ๋อพอไปเปลี่ยนอาหารละ
เป็นนักเรียนไปเออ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 
อ๋อ
แล้วก็อย่างนะอ่าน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 ไปติดทหารก็แล้วก็ เปิดก็ยกเว้นคือสองปีพอ จบมแปดแล้วต้องไปเป็นทหารก่อน
ครับ
ไอ้มาเนี่ย
อ๋อ
ไอ้มานำเนี่ยนะ
นะครับ
ครับ
เออเออเออเปิดเปิดเปิดคืออันยกเว้นคือมาเห็นก่อนนี่แหละ
ยกเว้น อืมจบแล้วก็ไปเป็นนี่เนาะ
อืมนั่นน่ะ มานึกถึงไอ้มาก็ไปดูมันนะไปดูมัน อัน พอเป็นนักเรียนทางเวรมงฟอร์ดด้วยกันมา
ครับ
เคยกินซุกกินดิบกันมาอัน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 นี้
โอ้แต่ละอ่อนแล้วเนาะ เป็นนักเรียนเนาะ
อัน สมัยก่อนมันยังมามีอะไรอย่างเตือโลก
อ่า
เชียงใหม่เขานี่ยังมามีอะไรอย่าง
ครับ
มัน มันยังบ่มีอะไรอย่างแต่เตืออัน ไอ้อย่างก็ ไอ้อย่างเนี่ย
มชหรือว่าไง
มชก็บ่มีไอ้อย่างก็บ่มีอืมอืมเนี่ยจบจบชั้นมแปดแล้วต้องไปจะเรียนมหาวิทยาลัยต้องไปกรุงเทพพูดอืม
อืม
อ๋อ
นั่นน่ะนะ
มาเซอร์เนี่ยไปเรียนกรุงเทพกับมหาลัย
ไปเพื่อนของกรุงเทพ อันอันนี้เป็นอี จบชั้นมแปดแล้วมั้งเหรอ
ครับ
จบชั้นมแปดก็ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ ทีนี้ ก่อนที่เขาจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยมันเขาต้องไปเรียนพิเศษมั้งก่อน
ครับ
ระหว่างที่ไปเรียนพิเศษนั่นนะ เดี๋ยวผมฟัง อ่า อาจารย์อันแถวที่อันบางแคน่ะ มันไม่ใช่บางแค อันแถวที่ที่พักอ่ะ มันเวลาเตียวปิกนะ
ครับ
มันเหมือนกับอย่างปุ้งคนอย่างจุด
อ๋อ
เอ๊ะเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรอย่างปุ้งนี่เขาเจ็บนะ
พุ่งเข้าแข้งอ่ะ
เออฮะ
พุ่งเข้าที่ขา
แม่นะเหมือนมันมันไม่ไอ้อย่างปุ้งเขาในนั้นยังมันจะเป็นปิดเป็นอะไรอย่างผู้นะเป็นไอ้อย่างว่าจะเป็น
จี๊ดเหรอ
อันโหนี่นะพอถึงเมื่อคืนนี่นะมันปวด ปวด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 มันเจ็บมันปวดเจ็บปวดคือผมเจ็บเอาจนพอนี่ ยังอยู่เราก็ยังไปเรียนกวดวิชากวดวิชาที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะ
ครับ
ทีนี้เขาก็มันบอกไหวแล้วอ่ะเพื่อนเขาอ่ะเพื่อนเพื่อนว่า เฮ้ย หาว่าอีดีกว่าเนาะ บิ๊กบ้านจะบ่อีนะ
อ่า
ไปไปรักษาคือหายก่อน นะไปรักษาคือคือหายแล้วปีหน้าเขาปล่อยมาอัน
กำมาสอบใหม่
อ่าค่อยก็ก็มาสอบใหม่เอาอีดีกว่าน้อยเนาะ ทีนี้เขาก็ เออเอาก็เอา อัน เขาก็พามาส่งนะ อัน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 ปิกมาบ้านมาก่อน โอ้ปิก ที่นี่ มาอยู่บ้าน มาอันอันนี้นะ จนปองลอกหมดเลยหนังนี่นะมันลอก
อ่า
ที่นี่ก็อัน ทีนี้ก็ คนเขาถึงเวลาบุญมันเนาะบุญมันที่มันมันมันมาถึงบุญมันมาถึงมันจะหมดเคราะห์หมดกรรมเลยนะ
ครับ ครับ
มันก็ อ่า ทำก็ เอาไปอันเปิ้นปาไปโรงพยาบาลเสียพักดี
อ่า แต่พักดีครับ
คุณเจ้าก็เสียเสียพักดีคุณเจ้าก็
ครับรู้จัก
หันเคยหันเออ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 เสียพักดี
เคยได้ครับเคย ตันเห็นอยู่แต่แบบ
เสียพักดีนะ เปิ้นอัน หมอนี่เปิ้นเก่งแท้ๆเลยหมอสง
อ๋อ
นายแพทย์สงเสียพักดีนะ เปิ้นมาจะหาอันมากวดมาอย่างเปิ้นมาพอมาถึงปั๊บ เปิ้นมาตีพอตาพอตาแล้วเปิ้นเนี่ย เปิ้นผลักเขาเนี่ย คือกิ้งไปผลักเขากิ้งมาผลักเขากิ้งไปผลักเขากิ้งมา เราก็โอ้โอ้โอ้ยมึงอ่ะแล้วทีแล้ว บอกก็สั่งอ่ะเนาะสั่งแพทย์ที่ตัวตัวโกนเปิ้นมา เปิ้นสั่งเป็นภาษาแพทย์เนาะเขาก็บอกรู้เรื่อง กำเดียวอ่ะ แพทย์นั้นพวกผมไปเอายามาเอายามาฉีดเข้าเส้นเขาเนี่ย
ครับ
เข็มเดียววันพวกนี้เขาลุกเจ้านะ เดียว ได้ดอดดอดดอดเลยหายเลย
เออเป็นคนละคนเลย
เออเป็นคนคนรัดเบาหยงหยงหยงแล้วก็ เปิ้นบอกว่า ต้องนอนแฮม ต่อไปแฮมจนกว่าหมอจะสั่งออเดอร์ไว้นะ แล้วทีนี้มือเนี่ยลอกหมดเนี่ย
อ่า
อัน มันมันเป็นยังไงมันมัน
เป็น
มัน
เลือดเป็นพิษเนาะ
มัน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 เป็นเขาหลอกได้นะมันเป็นยังไงก็ไม่รู้
อ่า
แล้วก็ พอถึงเวลามันก็มาบอกว่าอันอันออกของของยาได้
อืม
ตั้งแต่มันมามาถึงมาเดียวเนี่ย
อ่า
มาเป็นยังเลย
บ่เป็นบ่เจ็บบ่ไข้ได้ป่วยอะไรอย่างสักอย่างเลยบ่เป็ดบ่เจ็บบ่ไข้บ่อันนี้แล้วพอมาถึงพออันนี้ปั๊บ
เออ
มีวันหนึ่ง อัน แล้วก็นี่เฮานี่ อัน เฮาหนีจาก กรุงเทพพูดมาเมื่อก่อนก็เพื่อมาลบอยู่ที่อัน เฮามาลุกลำปางมานะ แล้วก็มามามาอยู่ที่ลำปาง นะพอจากเจ้าลำปางเขาก็มาหาเสาะเจ้าบ้านอยู่ ก็ ก็อยู่ที่บ้านเจ้าแล้วก็อัน อ่า ลูกเจ้ามันก็ไปอัน สอนพระสอนเณรนะ
ครับ
สอนพระสอนเณรที่ว่าชีวิตที่เหลือเนี่ย
อ๋อสอนตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะ
เออเออจะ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 อุทิศเพื่อการสอนพระสอนเณรนะ สอน แล้วทีนี้ระหว่างนั้นก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกี้อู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 ้อันโจนไปหมายความว่า
อืม
ตอนนั้นนะ อ่า บัดเดอร์บัดเดอร์ บัดเดอร์ที่เป็นอาจารย์ที่สอนมาเนี่ยนะ อ่าเปิ้น อันอันอันบอกว่า เปิ้นหาเขาอ่ะ เขาว่าเออ แล้วทวีเธอไม่ไปเรียนต่อเหรอตอนนั้นเราเขาจบมแปดมาใหม่นะ
ครับ
บอกก็เล่าให้ฟังนะผมป่วยครับผมมันเป็นเอี้ยนะถ้าผมปีหน้าผมจึงจะอันนั้นอันไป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 เรียนต่อไปเนาะ
เรียนต่อไหม
ครับ
จะไปกรุงเทพบอก อันอัน เธอไม่ต้องไปที่ไหนอ่ะ วันพรุ่งนี้มาหาฉันนะ เปิ้นเล่นอู้อีกกับเขามั้งอ่ะ
ครับ
ถ้าคนสมัยเก่ามันกลัวครูเบีย
อ๋อแม่
ครูเนี่ยมันกลัวร้อยเจ็ดสิบแปดสิบนี่นะ
ครับ
มันกลัวครูตัวนั้นครูไหวได้ยอมหมด
อืม
วันพรุ่งนี้แต่งตัวให้เรียบร้อยมาหาฉันเปิ้นไหวอ่ะ
ครับ
เขาว่าอันอัน อันบอเดอร์ทำไมครับไปเนาะ เออมาเถอะว่า ไอ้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 ทำทำอย่างที่ฉันว่านี่ ทีนี้ เขาก็ ไปหาเพื่อนเขา ว่าอัน วันบอกว่าอัน นี่ ฉันจะให้เธอ เปิ้นว่า เปิ้นคือบอกไปสอน แดน แดนนะครูคนไหนขาดให้เขาไปสอนแต่โอ้ยตายแล้วเขาโอ้
ไม่เคยสอน
เออถ้าว่าเขาไปเขา ที่นี่ สมัยก่อนคนสมัยก่อนกลัวครูอ่ะเปิ้นเธอไปสอนเขาสอนฉันนี่เขาไปสอนมาก่อนแล้วเปิ้น ไปขอนะผ่านหน้าห้องมาก็ยิ้ม ปิดมาก็ยิ้มด้วยความพึงพอใจนะ พอเสร็จสาวเราคนนี้นะแม่ในทวีนี่เขาเป็นสอนหนังสือสอน เก่งมากเป็นไงนะ
ครับ
อะไรนี้ เออ แล้วก็มันตึงปอบตึงครูแบบเนี้ย
ครับ
ในที่สุดเป็นครูมันต้อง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 ห้องเรียน เป็นครูที่ฮันนะอันสองปีมาเออ สองปีเกิง ในสองปีเกิงแล้วเขาก็ คิดว่า ใจเขานะเขาเรียนต่อเดี๋ยวไปไปจะไปกรุงเทพนะ
ครับ
เปิ้ลก็เลยว่าอย่างนี้ ไปขอลาเปิ้ลว่า เธอไม่ต้องไปหรอกเธอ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 ตอนเนี้ยประเดี๋ยวฉันจะส่งเธอไปเรียนเองเปิ้ลว่าอย่างนี้นะ
อืม
เออ
เรียนโดย
โอ้เออเป็นว่าเปิดอัน เปิ้ลถูกย้ายไป โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีไปสร้างยังว่ามีอย่างสักอย่างเดียวเออไปไปสร้างโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนั่นนะแล้วเปิ้ลก็ห้องเขาไปเขาไปยังยังเหมือนยัง
สร้างห้องใหม่
โรงเรียนอัสสัมชัญยังกำลังแปลงต้มต้มทำทำอยู่เลย
อ่า
บุกเบิกอะไรนะ
เออแล้วทีนี้ก็เปิ้ลก็เขา อ่า ว่า เป็นครูที่เนี่ยสองชั้นเราลองแล้วในพร้อมกันนะเพื่อเข้าไปเขียนเขียน
อืม
ภาคค่ำเออเออเขียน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 ภาคค่ำนะ
กู้กันเลยเนาะ
เขียนภาคค่ำเอาจน อ่า คือว่าเขาได้เป็นอย่างอื่นที่ได้เป็นได้ก็อย่างเดียวก็เป็นครูเพราะว่า มาชอบอย่างสักอย่างชอบสอนหนังสืออย่างเดียวสอนจนกระทั่งวันเดียวนั้นนอนก็นอนสอนเนี่ย
อืม
เนี่ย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 
แล้วจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันเนาะที่เราทำได้เนาะ
เออเออเออ เอาจนวินาทีสุดท้ายเลย เนี่ย